สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์ในผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ การทำนายดวงในคลิปนี้คือการทำนายดวงในช่วงของครึ่งปีหลัง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์ และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ครับดวงชะตาของท่านในช่วงของครึ่งปีหลัง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น การทำนายดวงในคลิปนี้จะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับโดยในช่วงท้ายคลิปนั้น ผมจะมีการทำนายดวงแบบเจาะลึกดวงรายเดือน โดยจะเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ไล่ไปจนถึงเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยนะครับ ดังนั้นคลิปนี้อาจจะยาวหน่อย แต่ก็อยากจะให้ทุกท่านนั้นได้ฟังได้ชมจนจบคลิป เพราะว่าจะเป็นประโยชน์กับตัวท่านเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงของครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ Wheel of Fortune เป็นไพ่แห่งโชคลาภมรดกที่ดินและก็ความร่ำรวย ถือว่าเป็นไพ่แห่งโชคลาภเป็นไพ่ที่ให้คุณด้านดีด้านบวกนั่นเองนะครับแต่ว่าตามตำราที่ครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่าก่อนที่ไพ่ Wheel of Fortune หรือว่าไพ่แห่งโชคลาภมรดกที่ดินและก็ความร่ำรวยจะแสดงผลนั้น ตัวท่านเองมักจะเจออะไรหนักๆเสียก่อนนะครับ บางท่านนั้นอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการงาน บางท่านนั้นตกงานว่างงานเปลี่ยนงาน หรือไม่บางท่านนั้นเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย มีปัญหาเกี่ยวกับการค้าการขาย มีปัญหาเกี่ยวกับความรักอะไรประมาณนี้ก็ได้นั่นเองนะครับและหลังจากนั้นดวงชะตาของท่านจะคล้ายๆกับดวงชะตาฟ้าหลังฝน หลังจากที่เมฆหมอกแห่งพายุฝนได้พัดผ่านไป ฟ้าเปิดดวงชะตาของท่านก็จะเปิดด้วยนั่นเองนะครับ คราวนี้แหละนะฮะความโชคดีโชคลาภต่างๆนั้นจะพุ่งเข้ามาสู่ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์อย่างแน่นอนเลยนะครับเมื่อมีไพ่ใบนี้มาอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center นั่นก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงของครึ่งหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้น ฟ้าเปิดโชคลาภต่างๆนั้นก็จะตามมามากมายนั่นเองนะครับผมผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ครับ บางท่านนี่นะครับผมมีโอกาสที่จะได้ที่ได้ทางได้บ้านได้มรดกได้เงินสดก้อนใหญ่นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้บางท่านนี่นะครับผมที่มีการวางแผนเอาไว้ว่าอยากจะสร้างบ้านหรือว่าอยากจะซื้อบ้านในช่วงของครึ่งหลังปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้บ้านหลังใหม่อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองกันบ้างนี่คือไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าบุตรบริวารของท่านนั้นดีตัวท่านเองนั้นจะมีบุตรบริวารที่เก่งสมมุติว่าตัวท่านเองนั้นมีลูกน้องมีลูกจ้างมีทีมงานก็หมายความว่าลูกน้องลูกจ้างทีมงานของท่านนั้นจะช่วยเหลือการงานได้ค่อนข้างดีแต่ถ้าหากว่าตอนนี้ท่านยังไม่มีลูกน้องประเภทนี้ก็หมายความว่าในช่วงของครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นจะมีตัวช่วยหรือว่าผู้ช่วยมีลูกน้องคนใหม่ของท่านเข้ามาที่เก่งในการวางแผนการบริหารจัดการที่ดีมากๆจะช่วยเหลืองานต่างๆของท่านได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญนั้นยังตีความหมายไปถึงลูกหลานของท่านด้วยนะครับนั่นก็หมายความว่าลูกหลานของท่านนั้นจะเก่งมีความสามารถนั่นเองนะครับถ้าหากว่าเขาอยู่ในวัยเรียนก็หมายความว่าผลการเรียนของเขาจะออกมาดีมากๆคุณพ่อคุณแม่สบายใจได้คุณพ่อคุณแม่จะได้ปลาบปลื้มใจอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับแต่ถ้าหากว่าลูกหลานของท่านนี่นะครับเรียนจบมาแล้วก็หมายความว่าเขาจะได้งานที่ดีๆหรือถ้าหากว่าลูกหลานของท่านนั้นมาสานต่อธุรกิจการค้าการขายของท่านก็หมายความว่าเขาจะนำพาธุรกิจการงานของท่านไปได้อย่างดีนั่นเองนะครับคราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามต่อเลยก็แล้วกันนะครับผมนี่คือไพ่สิบไม้เท้าสัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีหมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานนั่นเองนะครับการงานของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังนั้นตัวท่านเองจะมีความรับผิดชอบเยอะมากขึ้นจะต้องเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนั่นเองนะครับเช่นการงานของท่านที่เกี่ยวข้องกับการค้าการขายก็หมายความว่าจะได้ให้บริการนะครับคนมากมายหลากหลายอาชีพมากมายหลากหลายเพศหลากหลายวัยในลักษณะแบบนี้คือการงานของท่านนั้นต้องเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากบางท่านนั้นอาจจะมีการโยกย้ายไปทำงานอยู่ที่ Head Office ซึ่งมีคนเยอะๆอะไรประมาณนี้ก็ได้นั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่ใบนี้นั้นยังตีความหมายได้ว่าหากตัวท่านเองนั้นเป็นเจ้าของโรงงานต่างๆหรือว่าผู้บริหารโรงงานต่างๆก็อยู่ในช่วงของความเครียดนั่นเองนะครับกำลังที่จะมีการวางแผนในการขยับขยายโรงงานเพราะว่ามีคำสั่งมีออเดอร์ต่างๆเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าผลิตไม่ทันตามคำสั่งนั่นเองตัวท่านเองอาจจะอยู่ในช่วงของการขยับขยายโรงงานให้สามารถที่จะผลิตได้มากขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้มากขึ้นตัวท่านเองก็เลยอาจจะยุ่งหน่อยนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วงของครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นค่อนข้างที่จะหนักเหนื่อยนะครับมีงานมีความรับผิดชอบต่างๆค่อนข้างเยอะบางทีนี้จะยุ่งจนแทบไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเลยนะครับ ขยับลงมาที่ไพ่ King of Wands กันบ้างนะครับผมหรือว่าไพ่กษัตริย์ถือไม้เท้าที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการงานของท่านนั้นจะเติบโตก้าวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุนสิ่งที่ท่านประสบความสำเร็จนั้นก็อยู่ที่ตัวท่านนั่นเองนะครับที่ไม่ยอมหยุดนิ่งไม่ยอมหยุดพัฒนานั่นเองตัวท่านเองนะครับผมเป็นคนที่พร้อมที่จะเรียนรู้อะไรต่างๆนะครับและที่สำคัญก็คือเป็นคนที่หัวก้าวหน้านั่นเองนะฮะมีการวางแผนสิ่งต่างๆเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนและตัวท่านเองนั้นยังชอบติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆไม่ขาดนั่นเองนะครับสนใจเกี่ยวกับข่าวสารด้านการตลาดสนใจเกี่ยวกับข่าวสารด้านเทคโนโลยีใหม่ๆอยู่เสมอด้วยนั่นเองนะครับตัวท่านเองก็เลยไม่ตกยุคตัวท่านเองนั้นก็ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่มีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับมีความรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นมีอำนาจมากยิ่งขึ้นหรือว่าจะต้องมีบุตรบริวารนะครับก็คือลูกน้องทีมงานที่มากขึ้นนั่นเองนะครับดวงการงานของท่านก็จะไปสอดคล้องกับไพ่สิบไม้เท้าที่ผมได้กล่าวมาในเบื้องต้นนั่นเองว่าดวงการงานของท่านนั้นจะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากหรือว่าให้บริการคนหมู่มากนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่ King of Wands หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือไม้เท้านี่นะฮะตัวท่านเองนั้นมักจะมีปัญหาความขัดแย้งกับคนที่เป็นกลุ่มหัวอนุรักษ์นิยมก็คือคนหัวสมัยเก่าหน่อยนี่นะครับแนวคิดของท่านนี่เขาจะมองว่าเป็นแนวคิดที่มันสุ่มเสี่ยงจนเกินไปนั่นเองนะครับอาจจะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นได้แต่ว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ขอให้ตัวท่านเองนั้นใจเย็นๆพยายามหาเหตุหาผลอธิบายก็แล้วกันนะครับ ขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกนะครับผมนี่คือไพ่สองดาบไพ่สองดาบนั้นเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารกับคนที่อยู่แดนไกลนั่นเองนะครับบางท่านนั้นต้องพูดคุยนะครับกับลูกๆหลานๆหรือว่ากับญาติพี่น้องที่อยู่ต่างพื้นที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ได้อยู่ด้วยกันนั่นเองนะครับอาจจะมีการติดต่อสื่อสารกันผ่านทางไลน์ผ่านทางเฟซหรือว่าช่องทางอื่นๆทางโลกออนไลน์อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะฮะไพ่สองดาบนั้นยังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงของครึ่งปีหลังนั้นอาจจะให้ความสนใจเกี่ยวกับพวกข้อมูลข่าวสารต่างๆผ่านทางสื่อออนไลน์ผ่านทางโลกโซเชียลค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับรวมไปถึงการหาความบันเทิงการหาสิ่งที่สบายใจนะครับจาก YouTube บ้างจาก TikTok บ้างอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับก็เลยจะทำให้ตัวท่านเองนั้นบางทีถ้าบริหารจัดการด้านเวลาไม่ดีอาจจะเสียการเสียงานได้นั่นเองส่วนน้องๆนักเรียนนักศึกษาอาจจะเสียการเรียนได้นั่นเองก็ต้องบริหารจัดการด้านเวลาตรงนี้ให้ดีด้วยกันแล้วกันนะครับไพ่สองดาบนั้นยังจะส่งผลดีต่อผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ที่ประกอบกิจการร้านค้าต่างๆนะครับผ่านสื่อออนไลน์ผ่านโลกโซเชียลนั่นเองนะฮะเช่นคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายที่มีการไลฟ์สดขายสินค้าต่างๆนะครับผมหรือว่ามีการเปิดเพจขายสินค้าต่างๆผ่านโลกออนไลน์นี่นะครับการงานของท่านจะดีนะฮะจะมีลูกค้าเข้ามาติดตามมา เอฟ มาซื้อสินค้ามากขึ้น รวมไปถึงคนที่เป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะครับที่มีการผลิตคอนเทนต์ต่างๆนี่นะฮะตัวท่านเองนั้นก็จะประสบความสำเร็จอาจจะมีคลิปใดคลิปหนึ่งของท่านนั้นกลายเป็นคลิปไวรัลนั่นเองนะครับมีคนติดตามมากมายโพสต์ไปนะฮะไม่กี่ชั่วโมงไม่กี่วันนะครับผมก็จะมียอดวิวมีคนเข้ามาดูเยอะแยะมากมายมีคนเข้ามาติดตามในช่องของท่านเยอะแยะมากมายด้วยเช่นกันถือว่าไพ่ใบนี้ดีมากๆนั่นเองนะครับถ้าเป็นเรื่องของเทคโนโลยีสมัยใหม่นั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดนะครับผมนี่คือไพ่เจ็ดถ้วยนั่นเองนะครับจริงๆแล้วความหมายของไพ่เจ็ดถ้วยเกี่ยวข้องกับความรักแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งนั้นไปเกี่ยวข้องกับอาชีพการงานอาชีพการงานของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ที่จะดีมากๆในช่วงของครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คืออาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับพวกเครื่องประดับนะครับพวกแฟชั่นเสื้อผ้าพวกความสวยความงามของผู้หญิงถ้าเป็นธุรกิจการค้าด้านนี้จะถูกโฉลกกับท่านมากๆจะเฮงและปังมากๆนั่นเองนะครับขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้านี่คือไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้คนที่มีอาชีพเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักปราชญ์เป็นนักวิชาการนะครับเป็นคุณหมอเป็นบุคลากรทางการแพทย์อันนี้จะดีมากๆผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยส่งเสริมสนับสนุนนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าท่านที่ทำธุรกิจการค้าการขายที่เกี่ยวข้องกับพุทธพาณิชย์นะครับอย่างเช่นมีการเปิดร้านขายพวกเครื่องสังฆภัณฑ์ต่างๆนะฮะให้เช่าวัตถุมงคลให้เช่าพระอะไรพวกนี้นะครับถ้าเป็นการงานด้านนี้ธุรกิจด้านนี้จะดีมากๆรวมไปถึงพวกร้านหนังสือต่างๆนะครับที่ขายเกี่ยวกับตำรับตำราอุปกรณ์การเรียนเครื่องเขียนต่างๆนั้นก็จะดีตามไปด้วยนั่นเองนะครับและอีกกรณีหนึ่งนะครับสำหรับความหมายของไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชก็หมายความว่าถ้าเป็นเรื่องของการศึกษาของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นี่นะครับในช่วงของครึ่งหลังปีนี้ผลการสอบผลการเรียนของท่านจะออกมาดีมากๆส่วนท่านที่ต้องการอยากจะไปศึกษาต่อคนที่จบปริญญาตรีแล้วอยากจะไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทปริญญาเอกทั้งในประเทศและต่างประเทศหรือว่าบางท่านที่ต้องการอยากจะได้ทุนการศึกษาก็จะได้นั่นเองนะครับผมถ้ามีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงของครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นตัวท่านเองนะครับจะได้มีโอกาสศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมหรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนร่วมกับศาสนาของท่านนั่นเองนะครับอย่างเช่นบางท่านนะฮะที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็มีโอกาสที่จะเข้าวัดทำบุญใส่บาตรนะครับมีโอกาสได้ไปไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีโอกาสได้ไปปฏิบัติธรรมรักษาจิตให้สงบนั่นเองนะครับผมหรือว่าบางท่านนั้นอาจจะได้ร่วมงานบุญต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผ้าป่ากฐินรวมไปถึงงานบวชต่างๆอย่างนี้ก็ได้นั่นเองสำหรับความหมายของไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้นั้นดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงของครึ่งหลังปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ดวงชะตาของท่านนั้นจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทพเทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครองอยู่นะครับจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุอุบัติภัยแม้ว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วยก็มีทางรักษานั่นเองนะครับคนที่เป็นอริศัตรูคนที่คอยจ้องจับผิดคนที่อิจฉาท่านในที่สุดแล้วเขาจะแพ้ภัยแพ้พ่ายตัวเองนั่นเองขอให้ตัวท่านเองนั้นได้มีโอกาสไปทำบุญนะครับแล้วก็อุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดานอกจากจะเป็นการสะเดาะเคราะห์แล้วยังจะเป็นการรับโชคใหญ่ที่จะเข้ามาในช่วงของครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ด้วยนะครับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ครับขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายไพ่บทสรุปนะครับผมนี่คือไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่แห่งโชคลาภนั่นเองนะฮะคนที่จะถูกหวยคนที่จะถูกลอตเตอรี่นะครับเมื่อได้ไพ่ใบนี้บอกได้เลยนะครับว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคใหญ่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับจะได้โชคได้ทรัพย์อย่างไม่คาดฝันเข้ามาคนที่ชอบซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ตัวท่านเองนั้นจะถูกรางวัลใหญ่ด้วยนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ตัวท่านเองนั้นจะมีโชคใหญ่เข้ามาอย่างแน่นอนนะครับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์หลังจากที่ดวงชะตาของท่านนั้นเป็นดวงชะตาฟ้าหลังฝนเมฆหมอกแห่งพายุฝนได้พัดผ่านไปฟ้าเปิดโชคลาภก็เปิดด้วยนะครับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ครับขอให้ท่านมีความสุขก็แล้วกันนะฮะกับโชคลาภที่จะเกิดขึ้นกับตัวท่านไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญนั้นยังหมายถึงธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับพวกเครื่องประดับทั้งหลายเช่นพวกจิวเวลรี่เพชรพลอยนะครับพวกร้านทองต่างๆขายเครื่องประดับทั้งของจริงของเลียนแบบถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าธุรกิจการงานด้านนี้จะดีมากๆสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงของครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่นี้นะครับผมก็คือไพ่ Knight of Swords นะฮะหรือว่าไพ่อัศวินถือดาบไพ่ใบนี้นั้นถ้าว่าท่านทำงานรับราชการนะครับเป็นตำรวจทหารสองตำแหน่งนี้นะครับการงานของท่านนั้นจะเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างยิ่งผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุนเป็นอย่างดีนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้นี่นะฮะสิ่งที่ท่านต้องระวังก็คืออารมณ์จิตใจของท่านนี่นะครับผมอย่าใจร้อนวู่วามนะฮะจะทำอะไรก็ตามแต่นะครับขอให้ตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานของเหตุและผลอย่าไปตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานของอารมณ์จะเกิดความผิดพลาดได้นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ถ้าเป็นด้านไม่ดีก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะมีอริศัตรูคนที่จ้องจับผิดคนที่อิจฉาริษยาในตัวท่านนั่นเองนะครับฉะนั้นจะทำอะไรก็ตามแต่ต้องระมัดระวังนะฮะอะไรที่มันเป็นความลับก็ให้เป็นความลับนะครับอย่าไปเปิดเผยแม้กระทั่งคนที่อยู่ใกล้ตัวนะครับตอนที่ดีต่อกันไม่มีปัญหาหรอกนะฮะแต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับที่ขัดคอขัดผลประโยชน์กันแล้วแล้วก็ระวังนะครับว่าเขาจะใส่ร้ายท่านเขาจะเอาในสิ่งที่ท่านพูดที่ท่านไปเปิดเผยกับเขานั่นแหละนะครับไปทำให้ตัวท่านเองนั้นเสียหายได้นั่นเองนะฮะฉะนั้นพยายามอย่าเปิดช่องโหว่ช่องว่างให้คนอื่นก็แล้วกันนะครับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ครับ คราวนี้เรามาดูไพ่เคราะห์กันบ้างนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่นี่คือไพ่สิบดาบไพ่สิบดาบนั้นถือว่าเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่ให้ระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนั่นเองนะครับหรือไม่นะฮะให้ระวังว่าจะถูกหลอกถูกหักหลังนะครับผมจากคนที่อยู่ใกล้ตัวอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านอาจจะเกิดขึ้นกับญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่ของท่านนะครับอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยกระทันหันนั่นเองดีที่ว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าไพ่ใบนี้ดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงของครึ่งปีหลังนั้นจะมีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคอยปกปักรักษาคุ้มครองอยู่ตัวท่านเองนั้นจะรอดปลอดภัยนั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์กันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ตัวท่านเองนั้นมีไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งโชคลาภจากการเสี่ยงดวงนั่นเองตัวท่านเองก็จะได้เงินได้ทองได้ทรัพย์มาจากการเสี่ยงดวงคนที่ชอบซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ตัวท่านเองนั้นจะมีโชคใหญ่อย่างแน่นอนนะครับผมไพ่ใบนี้และอีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่ใบนี้ก็ยังตีความหมายได้ว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะได้ทรัพย์สินที่เป็นพวกสร้อยแหวนนะครับของมีค่านั่นเองนะครับจากคนรักหรือว่าจากใครคนหนึ่งที่จะมามอบให้กับท่านนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นตัวท่านเองก็ยังมีไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าคนที่จะนำโชคมาให้กับท่านก็คือบุตรหลานบุตรบริวารคนที่อายุน้อยกว่านั่นเองนะครับผมฉะนั้นตัวท่านเองถ้าหากว่ามีลูกมีหลานนะฮะเดินผ่านแผงลอตเตอรี่ก็ให้ลูกให้หลานนั่นแหละนะครับเป็นคนที่เลือกให้นะฮะเขาจะนำโชคมาให้กับท่านนั่นเองนะครับส่วนไพ่ Wheel of Fortune หรือว่าไพ่แห่งโชคลาภมรดกที่ดินและก็ความร่ำรวยไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโอกาสได้เงินได้ทองเข้ามาอย่างไม่คาดฝันบางทีอาจจะได้มาจากมรดกบางทีอาจจะได้บ้านได้ที่ได้ทางหรือว่าได้มาจากโชคลาภที่ท่านเองนั้นคาดไม่ถึงนั่นเองนะครับผมฉะนั้นถือว่าโชคลาภการเงินของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงของครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นปังมากๆนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์กันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างตัวท่านเองมีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนะครับไพ่ใบนี้นั้นบางทีคนที่เป็นโสดนี่นะครับอาจจะต้องโสดไปอีกนะฮะครึ่งปีเลยทีเดียวนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้หรือว่าถ้ามีคู่มีแฟนเข้ามาอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่ามากๆนะฮะอายุอาจจะต่างกันเยอะห้าปีเจ็ดปีสิบปีหรือว่ามากกว่านั้นก็ได้นั่นเองนะครับส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมคือไพ่เจ็ดถ้วยไพ่เจ็ดถ้วยนั้นหมายถึงความมีเสน่ห์ความเจ้าชู้ทั้งชายและหญิงนี่นะครับผมถ้ามีไพ่ใบนี้ก็บอกเลยนะครับว่าสายตาของท่านนั้นแพรวๆเหลือเกินนะครับจะมีโอกาสได้พบเจอกับคนต่างเพศนะครับมากมายหลากหลายมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์มีโอกาสที่จะคบกันแบบลับๆนะฮะคือไม่ได้คบคนเดียวในลักษณะแบบนั้นคือเจ้าชู้มากๆนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมก็คือไพ่สองดาบไพ่สองดาบนี้หมายถึงคู่รักที่เกิดวันอาทิตย์นะครับผมมีโอกาสที่จะทะเลาะกันบ่อยหน่อยนะครับในช่วงของครึ่งปีหลังปีนี้เนื่องจากว่ามีสไตล์การใช้ชีวิตมีแนวคิดที่ไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับก็เลยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันหรือว่าอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยไพ่เจ็ดถ้วยนั่นเองนะครับก็คือความเจ้าชู้นั่นเองนะครับผมมีการไปแอบคบแอบคุยกับใครและถูกจับได้อะไรประมาณนี้ก็จะมีปัญหากันนะครับทะเลาะกันค่อนข้างบ่อยนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ Knight of Swords นะครับผมหรือว่าไพ่อัศวินถือดาบนี่นะครับคนรักคู่รักของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ที่จะเข้ามาในช่วงของครึ่งปีหลังนั้นอาจจะมีอาชีพเป็นตำรวจทหารนั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ แต่ว่าไพ่สิบดาบนะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่นั้นเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่นั่นเองถ้าเป็นความรักก็ไม่ดีด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันแต่ว่าปัญหาทะเลาะเบาะแว้งนั้นมักจะเกิดจากไพ่เจ็ดถ้วยนั่นเองนะครับก็คือความเจ้าชู้ของท่านนั่นเองนะครับซึ่งจะนำปัญหามาสู่ความแตกแยกได้นั่นเองดีที่ว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชอยู่นะครับพลังอำนาจของไพ่ใบนี้นั้นจะไปกดทับนะครับไม่ให้ไพ่สิบดาบนั้นแสดงผลได้มากนั่นเองอาจจะทะเลาะกันแต่ว่าไม่ถึงกับขั้นมีการเลิกรากันอาจจะมีการงอนกันนะครับผมแฟนของท่านคู่ของท่านนั้นอาจจะกลับไปอยู่บ้านพ่อบ้านแม่ สองสาม วันตัวท่านเองก็ตามไปง้อและก็กลับมาคืนดีกันอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราจะไปทำนายดวงแบบเจาะลึกดวงรายเดือนกันบ้างนะครับผมโดยจะเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมยาวไปจนถึงเดือนธันวาคมเลยนะครับว่าแต่ละช่วงเดือนนั้นดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดนะครับผมหมายถึงดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ที่อยู่ในช่วงของเดือนกรกฎาคมแล้วก็สิงหาคมนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ตัวท่านเองนี่นะครับถ้าเป็นเรื่องของความรักนั้นมีโอกาสที่จะคบซ้อนมีโอกาสที่จะมีการคบกันหลายคนนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากๆนั่นเองนะครับและอีกอย่างนะฮะตัวท่านเองนั้นถ้าหากว่าได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะได้พวกเครื่องประดับนะครับของมีค่าแก้วแหวนเงินทองอย่างนี้นะครับจากใครสักคนหนึ่งที่จะมอบให้เป็นของขวัญของฝากพิเศษให้กับตัวท่านนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าถ้าเป็นด้านการงานธุรกิจการค้าต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงพวกเครื่องประดับทั้งหลายพวกแฟชั่นเสื้อผ้าแฟชั่นอะไรต่างๆพวกนี้จะขายดีเป็นพิเศษนั่นเองนะครับเข้ามาสู่ในช่วงของไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้ากันบ้างนะครับก็หมายความว่าในช่วงของเดือนกันยายนแล้วก็เดือนตุลาคมดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นถ้ามีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชก็หมายความว่าถ้าเป็นเรื่องของการสอบอะไรต่างๆนั้นตัวท่านเองจะประสบความสำเร็จผลการสอบดีนะครับผมคะแนนออกมาดีมากๆการเรียนของท่านนั้นจะประสบความสำเร็จมากๆนั่นเองนะครับ คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเป็นครูบาอาจารย์ เป็นนักวิชาการ เป็นนักปราชญ์ เป็นหมอ เป็นพยาบาล เป็นบุคลากรทางการแพทย์ ตัวท่านเองนั้นจะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ คนที่อยู่ในสายงานด้านนี้นะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นในช่วงของเดือนกันยายนและก็เดือนตุลาคมนั้น มีโอกาสที่จะได้ไปร่วมงานบุญตามศาสนาของท่านนะครับ ท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็อาจจะมีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญปฏิบัติธรรมนะครับ หรือว่าได้มีโอกาสไปไหว้พระไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ร่วมงานบุญต่างๆนะครับ งานบงงานบวชงานกฐินอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับผม คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายก็คือตำแหน่งที่สิบนั่นเองนะครับ ก็หมายถึงในช่วงของเดือนพฤศจิกายนและก็เดือนธันวาคม สองเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงชะตาของท่านมีไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญ นั่นก็หมายความว่าธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับพวกเครื่องประดับทั้งหลาย พวกจิวเวลรี่เพชรพลอยนะครับ พวกร้านทองต่างๆ หรือว่าท่านที่ขายเกี่ยวกับพวกเครื่องประดับทั้งของจริงของเลียนแบบจะขายดีมากๆนั่นเองนะครับ ในช่วงนี้บางทีเขาอาจจะเอาไปเป็นของฝากของขวัญในช่วงปีใหม่ในช่วงส่งท้ายปีก็ได้นั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญในช่วงของเดือนพฤศจิกาแล้วก็ธันวาคมนี่แหละ ที่ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงดวงนั่นเองนะครับ คนที่ชอบซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ ตัวท่านเองนั้นจะมีโชคใหญ่ส่งท้ายปีอย่างแน่นอน เมื่อมีไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงของครึ่งปีหลัง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากเชิญชวนผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ทุกท่านเลยนะครับ เมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผม ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำคำติชมของท่านนี่แหละ ไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ